ไปดูอีกประเพณีสำคัญนะคะของชาวไทยพุทธกันบ้างค่ะกับวันนี้เนี่ยถือว่าหลายวัดเลยคึกคักนะคะพี่น้องประชาชนไปร่วมทำบุญรับตายายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศที่จังหวัดยะลาค่ะกับงานประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบซึ่งวันนี้นะคะเป็นการทำบุญหนแรกหรือวันรับตายายค่ะทำให้วัดต่างๆในเขตเทศบาลนครยะลามีประชาชนไปร่วมทำบุญไหว้พระรับศีลฟังธรรมถวายอาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลค่ะให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วอย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุรวมถึงคนทำงานค่ะที่จะไปพร้อมกับครอบครัวญาติพี่น้องถือปิ่นโตอาหารขนมผลไม้น้ำดื่มดอกไม้ธูปเทียนเดินทางไปยังวัดใกล้บ้านทำบุญก่อนจะไปทำงานแต่ว่าไม่คึกคักค่ะเนื่องจากเป็นบุญแรกในการทำบุญเดือนสิบขนมหลักนะคะที่ทุกครอบครัวจะต้องนำไปพร้อมกับปิ่นโตอาหารจะเป็นขนมเดือนสิบตามประเพณีทำบุญเดือนสิบซึ่งก็จะมีการจัดแบ่งใส่ถุงเป็นชุดๆสำหรับนำไปถวายพระสงฆ์นำไปวางไว้บริเวณร้านเปรตวางที่โกศบรรจุอัฐิรวมทั้งวางหน้ากำแพงวัดพร้อมกับจุดธูปเทียนไหว้บอกกล่าวอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับที่ไม่มีญาติด้วยค่ะหลังการทำบุญรับตายายในวันนี้นะคะก็จะทำบุญหนหลังในวันส่งตายายซึ่งตรงกับวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยครอบครัวชาวไทยพุทธค่ะก็จะมารวมตัวกันเพื่อร่วมกันทำบุญส่งตายายบรรยากาศที่วัดก็จะคึกคักค่ะ
ค่ะไปดูบรรยากาศที่วัดประชาภิรมย์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะ ก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ พี่น้องประชาชน พร้อมใจกันทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับนะคะ โดยชาวบ้านค่ะในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสได้เดินทางมาร่วมกันทำบุญกันเป็นจำนวนมาก แต่ละครอบครัวค่ะก็ได้นำอาหารคาวหวานและขนมต่างๆ ที่ใช้ในการประกอบพิธีสารทเดือนสิบ เช่น ขนมลา ขนมเทียน ขนมต้ม ขนมพอง ขนมไข่ปลา ขนมบ้านะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีความหมายในงานบุญเดือนสิบมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ค่ะ ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับสำหรับพิธีสงฆ์นะคะ ก็จะจัดขึ้นเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยการทำบุญเลี้ยงพระพร้อมทางพิธีบังสกุลค่ะสำหรับประเพณีรับตายายบุญศาสตร์เดือนสิบนะคะ ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเป็นวันรับตายาย และบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วมารับส่วนบุญค่ะ ซึ่งในปีนี้วันรับตายายตรงกับวันที่ สิบแปด กันยายนก็คือวันนี้นะคะ และวันส่งตายายค่ะ ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะมีพิธีกิจกรรมส่งตายายกันอีกครั้งค่ะ